สวัสดีค่ะ คนวันพฤหัส คลิปนี้เป็นการดูพลังงานโดยรวมนะคะ ตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 31 ธันวาคม 2565 เรื่องการงานธุรกิจ การเงิน ความรักความสัมพันธ์ สุขภาพ และคำแนะนำค่ะ คุณได้ไพ่ลำดับที่ 2 นะคะ ไพ่ใบนี้คือมีกันและกันในวันที่ลำบากค่ะ พี่มองว่าช่วงนี้คุณน่าจะตกอยู่ในสภาวะที่ลำบากนะคะ แต่คุณก็สบายใจ ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคปัญหาเข้ามา แต่คุณก็เป็นคนที่มองโลกในแง่ดีค่ะ คุณมีความรู้สึกว่ายังมีสิ่งที่คุณรัก สิ่งที่คุณต้องรับผิดชอบ แล้วก็ยังมีคนที่รักคุณอยู่ คุณถึงจะลำบากแค่ไหน คุณก็จะยังยิ้มให้กับตัวเองเสมอ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีทัศนคติที่ดี มองโลกในแง่ดีนะคะ การงานพี่มองว่าช่วงนี้อาจจะมีปัญหางานย้ายงาน หรือไม่ก็เปลี่ยนงานย้ายตำแหน่งหน้าที่ สาเหตุหาไม่เจอหรอกค่ะ ก็คือ พี่มองว่าน่าจะมีปัญหาจากหัวหน้างานมากกว่า แต่ถามว่าคุณยังไหวไหม คุณก็ยังไหวอยู่ คุณยังสู้ คุณยังพยายาม แล้วก็ยังยิ้มให้กับตัวเองอยู่ ก็ถือว่าคุณเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีคนหนึ่งเลยนะคะ ส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว พี่มองว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงย้ายทำเลย้ายตำแหน่งขาย หรืออาจจะมีปัญหาเรื่องน้ำเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็ได้ อาจจะมีปัญหาท่อรั่ว ท่อตันน้ำหรือไม่ก็มีน้ำท่วมขังที่คุณทำค้าขายอยู่เนาะ การเงินช่วงนี้รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะยังยากลำบากนิดนึง เงินตึงมือค่ะ เข้ามือซ้ายออกมือขวา แค่พอมีเอาตัวรอดไปวันๆ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีภาระติดตัวเยอะ น่าจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องบ้าน เรื่องครอบครัว หรือคุณอาจจะต้องเป็นคนดูแลรับค่าใช้จ่ายส่วนต่างๆของบ้านด้วยก็ได้นะคะ ส่วนเรื่องความสัมพันธ์พี่มองว่าถ้าคนที่มีคนรักชัดเจนอยู่แล้ว แม้คุณลำบากอ่ะ คุณก็ยังยิ้มให้ได้เสมอ คือคุณยังมีแรงกายแรงใจ ยังเป็นกำลังใจให้กันค่ะ ถึงแม้ว่าคุณจะค่อนข้างที่จะติดขัดเรื่องการเงิน แต่คุณก็ไม่ทิ้งกัน เรียกว่ายอมฟันฝ่าอุปสรรค ร่วมหอลงโลงกันแล้วก็คือจะไม่ทิ้งกัน ก็ถือว่าเป็นคู่รักที่น่ารักคนหนึ่งเลยนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัส ในกรณีคนโสดนะคะ พี่มองว่าแม้คุณไม่มีใคร แต่คุณก็มีสัตว์เลี้ยงข้างกาย ช่วยคลายเหงาได้ คุณโสด แต่คุณก็ไม่ทุกข์ใจนะคะ คืออยู่ได้อะโสดสวยและรวยมาก ไม่ทุกข์ใจอะไร ประมาณว่าคุณมีหาทางออกได้เสมอๆไพ่แนะนำนะคะ พี่มองว่าไพ่ใบนี้แนะนำว่าในยามที่ลำบาก มีคนอื่นก็ลำบากเหมือนเราหรือมากกว่าเรา ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีใครเหมาะขอให้มองไปรอบๆตัวนะคะ พลังความรักพลังดีๆที่พ่อแม่พี่น้องคุณยังมีให้อ่ะ มันยังมีให้คุณเสมอ ให้คุณยิ้มรับมัน แล้วก็ให้ต่อสู้ปัญหานี้ไป เดี๋ยวสิ่งต่างๆมันก็จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีค่ะ ช้าหน่อยแต่ค่อยๆก้าวนะคะ ให้ค่อยๆก้าวอย่างระมัดระวัง คุณไม่มีทางล้มแน่นอนค่ะ แค่คุณช้ากว่าคนอื่นเท่านั้นเอง ก็เป็นกำลังใจให้กับคนวันพฤหัสนะคะ ก็จบสำหรับคลิปนี้แล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ